ตัวที่สามารถดันลีกขึ้นไปยันลีกตำนานได้เลยนะผมอ่ะ ก็สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกม LINE Rangers แต่ไม่ค่อยมีเวลาเล่น อยากจะฟาร์มแบบออฟไลน์แต่ก็ทำไม่ได้ วันนี้ผมมีแอปดีๆจะมานำเสนอ ก็เป็นทางด้านของแอป UgPhone แอปพลิเคชันที่จะมาช่วยให้เพื่อนๆ ฟาร์มเกมได้แบบไม่มีสะดุด แถมยังสามารถฟาร์มเกมในรูปแบบออฟไลน์ได้อีกด้วย ซึ่งทางแอป UgPhone มีระบบที่สามารถปล่อยให้บอทฟาร์มได้ทั้งวัน โดยที่เพื่อนๆไม่ต้องกังวลว่าแบตจะหมด เพราะว่าทางแอปรองรับระบบในการปิดหน้าจอโทรศัพท์ แถมยังไม่พอสามารถปิดอินเทอร์เน็ตฟาร์มได้อีกด้วยทำให้การฟาร์มของเราเนี่ยฟาร์มได้แบบไม่มีสะดุดนั่นเอง ราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 10 บาท สำหรับวิธีในการดาวน์โหลดก็สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งในระบบ iOS แล้วก็ระบบ Android หรือใครจะไปตามลิงก์ที่ผมแปะไว้ให้ใต้ description ใต้คลิปนี้ก็ได้เหมือนกัน สำหรับผู้ใช้ใหม่สามารถกรอกโค้ด line22 เพื่อรับส่วนลด 20 บาทได้ อย่าลืมไปดาวน์โหลดมาใช้งานกันเยอะๆนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปการผมสำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers ในระบบ iOS ผมก็ขอแนะนำเป็นร้านเจน้ำการค้า Top Up Center เลย ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดมานานกว่า 5 ปีสำหรับใครที่สนใจเติมก็สามารถไปอุดหนุนกันได้ที่ร้านเจน้ำการค้า Top Up Center ได้เลย ลิงก์ตัวจริงเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์มาให้ใต้ description และใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมก็สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง isunfunny กับเกม LINE Rangers ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มาอยู่กันที่หน้าต่าง ID หลักกันอีกเช่นเคยนะผมผมจะนำเรนเจอร์ตัวหนึ่งกลับมาเล่นแล้วก็เอาไปเล่นในโหมด PVP นั่นเอง ซึ่งตัวนี้บอกเลยว่าเป็นตัวที่เก่งมากๆ แล้วก็เดือนหน้ามีแจกฟรีด้วยนะผมแล้วก็แจกเยอะมากๆด้วยนะผม ก็จะเป็นทางด้านของตัวบินนั่นเอง ตัวบินตัวนี้บอกเลยว่าเป็นตัวบินที่ป่วนมากๆ แล้วก็เก่งมากๆ แต่ว่าถ้าเราไม่มีเกียร์มันก็อาจจะใช้งานไม่ค่อยดีนะผมซึ่งคลิปนี้ผมจะจัดหนักจัดเต็มให้กับตัวบินตัวนี้ แล้วก็ทำให้ตัวบินตัวนี้เป็นตัวบินที่โกงที่สุดโกงกว่าตัวของโคนี่บินเลยนะผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าตัวนั้นจะเป็นตัวอะไรกัน ซึ่งตัวบินที่เราพูดถึงกันนะผมไม่ใช่ตัวของแซลลี่มอบินไม่ใช่ตัวของเอ็ดเวิร์ดโฮมแต่เป็นตัวนี้นั่นเองก็เป็นตัวของเลียวนาร์ดด่วนรถไฟนั่นเอง ซึ่งตัวนี้บอกเลยว่าใครที่มีเกียร์เป็นตัวที่เก่งมากๆ แล้วก็เป็นตัวที่สามารถดันลีกขึ้นไปยันลีกตำนานได้เลยนะผมก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าตัวนี้มันจะเก่งและจะโกงขนาดไหนกันนะผมเดี๋ยวเราไปทำการติดเกียร์ให้กับเลียวนาร์ดด่วนรถไฟกันก่อนเลย เพราะว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้ติดเกียร์ให้กับตัวของเลียวนาร์ดด่วนรถไฟเลยนะผมก็ตอนนี้ผมได้ทำการติดเกียร์ให้กับเลี้ยวหนัดบินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมบอกเลยว่าเกียร์เซตนี้เป็นเซตที่ดีที่สุดสำหรับตัวนี้แล้วนะผม ก็เป็นเซตปล่อยตัว 1 วิหรือว่าเซต cooldown 1 วิกับแร่50นั่นเอง ซึ่งตัวนี้บอกเลยว่าถ้าใช้แร่น้อยขนาดนี้ แล้วก็ cooldown เร็วขนาดนี้ บอกเลยว่าเกรียนแน่นอนนะผมเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า cooldown 1 วิจริงหรือเปล่านะผมสำหรับเรนเจอร์ตัวนี้นะผมตอนนี้ผมใส่ cooldown ไปประมาณ อยู่ที่ประมาณ 3.1 วินะผมสำหรับ cooldown เรนเจอร์ส่วนแร่ธาตุตอนนี้ลดลงไปเหลือแค่ 598 นั่นเอง เดี๋ยวผมจะไปลองทดสอบให้ดูละกันว่าตัวนี้มันใช้แร่เท่าไหร่ แล้วก็ปล่อยตัวเร็วเท่าไหร่กันนะผมเดี๋ยวมาทดสอบให้ดูกันที่ด่านที่ 396 ละกันว่าตัวนี้มันจะเกรียนขนาดไหนแล้วก็ปล่อยตัวเร็วขนาดไหนกัน และที่สำคัญผมแร่จะน้อยขนาดไหนนี่ ตอนนี้ผมใช้แร่อยู่ที่ 95 เองนะผมโอ้โหคือใช้แร่ไม่ถึง100เลยนะผมสำหรับตัวของเลียวนัดด่วนรถไฟนะผมแถมยังไม่พอนะผมปล่อยตัวติดจรวดด้วยนะผมตัวนี้ ใครที่เจอบอกกันเลยว่ามีร้องอยู่เหมือนกันนะผมสำหรับเจ้าตัวของเลียวนัดด่วนรถไฟตรงนี้นะผม ก็ทดสอบกันคร่าวๆประมาณนี้ละกัน เดี๋ยวเราเอาไปตีคนใน PVP กันดีกว่าลีกที่เราจะทดสอบกันในรอบนี้นะผมเป็นลีก Master 3เอง ไม่รู้ว่าในรอบนี้ของผมจะดันไปจบถึงลีกตำนานได้หรือเปล่านะผมเพราะว่าผมได้ทำการควักไม้ตายของผมออกมาแล้วนะผมก็เป็นทางด้านของเลียวนาร์ดนั่นเอง อ่ะเกมนี้เรามาเจอกับจับคู่ซ่อนเลนผมเรามาตีกันเลยว่าเกมนี้ของเราจะสู้ได้หรือเปล่า เพราะว่าตัวแบกของเราเป็นตัวของเลียวนาร์ดผมใช้แร่ไม่ถึง100แถมยังไม่พอ cooldown เร็วอีกด้วยผมบอกกันด้วยว่าใครที่เจอทีมนี้เข้าไปมีร้องกันแน่นอนผมตอนนี้ผมก็จะปล่อยตัวตาม step ไปเลย แล้วก็น่าจะต้องไปเคาะป้อมฝั่งตรงข้ามให้ได้ผมผมขอกด auto เลยละกันเพราะว่าเกมนี้ตัวของเลียวนาร์ดด่วนรถไฟของผมใช้แร่น้อยผมยังไงมันก็น่าจะสู้ได้แหละ แต่ติดอย่างเดียวโอ้โหทีมเขามีตัวกันบินผมอาจจะจบเกมไม่ได้ไหมสำหรับเกมนี้ต้องพึ่งทีมภาคพื้นแล้วแหละตอนนี้โอ้โหตัวกันบินฝั่งตรงข้ามคือ ถ้าเกมนี้ผมไม่เจอจับคู่ซ่อนเลนผมว่าน่าจะสู้ได้ไม่ยากเย็นเลยนะผมอะแต่ว่าเจอจับคู่ซ่อนเลนเราก็ไม่กลัวเพราะว่าทีมภาคพื้นของเราก็ถือว่าแข็งแกร่งประมาณนึงเหมือนกันเลยนะผมมาดูกันว่าเกมนี้ของเราจะสู้ได้ไหมกับทีมฝั่งตรงข้ามเลียวนาร์ดตอนนี้ของผมมาเป็นขบวนเลยนะผมนี่มาเป็นรถแห่เลยนะผมตอนนี้จะเคาะบ้านฝั่งตรงข้ามได้หรือยังสำหรับตัวของเลียวนาร์ดเคาะไปแล้วตอนนี้โอ้โหเคาะเบามากๆนะผมสำหรับเลียวนาร์ดด่วนแต่ว่าถ้ามันมีจำนวนเยอะนะผมยังไงมันก็เคาะแตกแน่นอนนะผมตอนนี้นี่เรียบร้อยสำหรับเกมแรกถือว่า easy มากๆนะผมสำหรับเกมแรกของเราถึงแม้ว่าจะเจอจับคู่ซ่อนเลนก็ตามแต่เราก็ยังสู้ได้นะผมเกมนี้ในลีก Master ผมว่าน่าจะเจอกันเกลื่อนเลยนะผมสำหรับตัวบินแต่ส่วนใหญ่แล้วจะไม่ใช่ตัวบินตัวนี้นะผมก็จะเป็นตัวบินตัวอื่นนั่นเองจะเป็นพวกของอลิเชเตอร์กับตัวของโคนี่บินนะผมส่วนใหญ่จะเจอพวกนี้แล้วก็จะมีแม่มดบินบางส่วนด้วยแล้วก็จะมีตัวของแซลลี่ซันต้าจิ๋วด้วยนะผมก็จะมีประมาณนี้บางคนก็อาจจะใช้บราวด้วยนะผมแต่ว่าผมว่าสายพลังอาจจะตีไม่ค่อยแรงนะผมสู้เบลล่าบินไม่ได้นะผมถ้าเป็นสายพลังตอนนี้เราสู้ไปแล้ว1เกมเราก็ชนะมาได้นะผมเกมแรกถือว่าไม่ยากเลยนะผมเรามาสู้กันที่เกมถัดไปละกันเกมนี้มีตัวบินนะผมมีตัวกันบินด้วยเราขอรีหนีละกันเอาทีมที่ไม่มีตัวกันบินนะผมจะสู้เลยแหละถ้าไม่มีตัวกันบินเจอทีมนี้โอ้โหมีแต่ตัวกันบินเลยนะผมลีก Master 3คือผมรีไปทางไหนก็เจอแต่ตัวกันบินแต่ว่าทีมนี้ไม่มีนะผมแต่ว่าภาคพื้นของเขาถือว่าแข็งแกร่งมากๆเลยแต่ว่า ภาคพื้นของเราน่าจะสู้ได้อยู่นะผมแล้วก็บวกกับเลี้ยวหนาดตอไม้ของผมหรือว่าเลี้ยวหนาดบินของผมนะผมที่ใช้แร่ไม่ถึง100แถมยังไม่พอ cooldown เร็วติดจรวดนะผมบอกเลยว่าเกมนี้ไม่น่าจะสู้ยากนะผมอ่ะสำหรับเกมนี้มาดูกันว่าเราจะสู้ได้ไหมทีมฝั่งตรงข้ามเราจะเน้นปล่อยตัวของเลี้ยวหนาดด่วนรถไฟเป็นหลักละกันเพราะว่าถ้าเราเน้นจำนวนตัวเข้าสู้ได้ยังไงป้อมฝั่งตรงข้ามก็ต้องแตกแน่นอนผมสำหรับเกมนี้มาดูกันว่าเกมนี้เราจะยื้อได้ไหมโอ้โหคือฝั่งตรงข้ามคือดันมาแล้วนะผมเขาใช้ไอเทมไปแล้วแบบนี้คือหวานเจี๊ยบเลยนะผมถ้าเขาใช้ไอเทมอมตะไปแบบนี้ตอนนี้คือหวังให้เลี้ยวหนาดด่วนเคาะป้อมฝั่งตรงข้ามนะผมไม่รู้ว่าจะเคาะได้หรือเปล่าแต่ตอนนี้คือเราต้องเน้นปล่อยตัวแบบโอ้โหตัวชนเป็นหลักแล้วแหละมาดูกันว่าเราจะยื้อได้ไหมขอใช้ไอเทมน้ำแข็งก่อนละกันนะผมถ้าเราไม่ใช้น่าจะเสียวๆกันอยู่นะผมสำหรับเกมนี้ตอนนี้เราใช้ไปแล้วเคาะไปเลยเคาะไปเลยตอนนี้โอ้โหเรียบร้อยผมเจอก่อนนะผมก็เจอ ทีมฝั่งตรงข้ามหวดป้อมผมก่อนนะผมแอบเสียดายเหมือนกันเกมนี้ถ้าเราใช้พายุน่าจะสู้ได้นะผมแต่ว่าเราลืมคิดถึงจังหวะตะกี้นะผมที่ไมกี้กระโดดเข้ามานะผมแอบเสียดายเหมือนกันเกมนี้แต่ว่าเราจะมาแก้กันอีกสักเกมแล้วกันมาดูกันว่าเราจะแก้เกมได้ไหมผมจะตีเรื่อยๆเลยนะผมสำหรับเกมนี้อ่ะโอ้โหเจอตัวกันบิน140แบบนี้มันช่างเย้ายวนจริงๆนะผมอ่ะเดี๋ยวเราไปเขกป้อมทีมนี้ละกันนะผมว่าเราจะเขกได้ไหมไม่รู้ว่าเราจะสู้ได้หรือเปล่าแต่ผมขอเอา auto คูณ2กับอันนี้ออกก่อนละกันนะผมว่าเดี๋ยวผมจะปล่อยตัวไม่ทันนะผมแล้วก็ทำให้ ผมไม่ได้ปล่อยตัวบินผมมันจะอัพแรกก่อนนั่นเองเกมนี้เราก็จะใช้ step เดิมๆเลยนะผมก็จะเน้นเป็นตัวประมาณนี้ไปก่อนแล้วปล่อยตัวไปก่อนแล้วก็จะเน้นปล่อยเป็นเลียวนาร์ดด่วนรถไฟเกมนี้เราเจอพัดมาแล้ว1ทีนะผมโอ้โหคือเป็นเกมที่เล่นยากเหมือนกันนะผมถ้าเจอตัวกันบินแบบนี้แต่ว่ากันเบนเวลแค่140ผมว่าน่าจะไหวนะผมแล้วเขาก็ใช้ไอเทมพายุมาแล้วแบบนี้คือน่าจะหวานเจี๊ยบเลยนะผมก็เน้นปล่อยตัวบินไปก่อนละกันแบบนี้คือเราน่าจะได้เปรียบนะผมตอนนี้คือเลี้ยวนาดด่วนรถไฟคือมาเป็นขบวนเลยนะผมแล้วก็ใช้ไอเทมน้ำแข็งไปมาจังหวะนี้ถึงเวลาที่เราต้องเขกบ้านฝั่งตรงข้ามแล้วนะผมมาเป็นขบวนแบบนี้ยังไงก็แตกนะผมสาป้อมฝั่งตรงข้ามนี่บอกเลยว่าถึงแม้ตัวบินของเราจะเก่านะผมแต่ว่าถ้ามันปล่อยเยอะแบบนี้มันก็แบบตีประมาณทีเดียว2ทีก็น่าจะหายเลยนะผมครับแก๊งเลียวนาดบินนะผมนี่เกมนี้ถือว่าสู้ได้ไม่ยากเย็นนะผมเพราะว่าการบินฝั่งตรงข้ามคือไม่ค่อยแข็งนะผมและที่ผมเจอคือภาคพื้นเขาก็ไม่ค่อยเก่งด้วยนะผมเกมนี้อ่ะก็ข้อเสียของการเล่นทีมบินแบบนี้นะผมก็จะมีอยู่เหมือนกันก็คือถ้าเราเจอตัวกันบินนะผมเราจะสู้ไม่ได้แล้วก็ถ้าเราไม่มีตัวเฮือกสุดท้ายหรือว่าตัวดื้อด้าน7วิ5วิพวกนี้นะผมเราอาจจะไม่ปิดเกมได้บางทีนะผมถ้าเราเจอทีมที่แบบทีมของเขาแข็งจริงนะผมเราอาจจะสู้ไม่ได้เลยแต่ถ้าเราแบบเจอทีมที่ไม่ค่อยแข็งหรือว่าทีมประมาณกันนะผมเราก็สามารถใช้ตัวบินไปสอยป้อมฝั่งตรงข้ามได้เดี๋ยวผมไปเอาขนนกมาอีกสัก10ขนละกันเพื่อเอามาตี PVP นะผมเรารับขนนกกันก่อนดีกว่าแล้วก็ไปตี PVP กันต่อดีกว่านะผมมาดูกันว่าอีก5เกมของเราจะสู้ได้ไหมนะผม มาเจอทีมนี้ทีมนี้มีตัวกันบินผมขอรีหนีก็แล้วกันทีมถัดมามีกันบินไหมโอ้โหกันบินของเขา น่าจะไหวไหมเป็นการบินเลเวลเพียงแค่เท่านี้ผมแต่ว่าเขามีตัวบินด้วยก็อาจจะลุ้นอยู่แหละแต่ว่าเราขอดีหนีก็แล้วกันเพราะว่าเราสู้ตัวบินฝ่ายตรงข้ามไม่ไหวผมเกมนี้เจออีกแล้วโอ้โหคือเจอตัวบินเกลื่อนมากๆผมช่วงนี้ รอบนี้เจอตัวกันบินที่เป็นมูลลดน้ำหนักแต่เป็นแบบนี้ damage แสงมืดกับ damage ตัวปกติจะ1ต่อ1ผมแต่ว่าผมขอไม่เสี่ยงละกันเกมนี้ก็ไม่เสี่ยงละกันเพราะว่าตัวกันบินของเขาเป็นไอฮอกกี้ผมทีมนี้มีตัวกันบินไหมไม่มีเราจัดทีมนี้เลยละกันผมมาดูกันว่าเกมนี้ของเราจะสู้ได้ไหมผมสำหรับตัวของเลี้ยวหนัดด่วนรถไฟผมบอกเลยว่าเกมนี้น่าจะ run วงการเกมอีกหนึ่งตัวเลยผมซึ่งตัวนี้ผมเห็นบน top ตำนานผมใช้กันเยอะมากๆผมช่วงปลายสัปดาห์ของอาทิตย์ก่อนหน้านี้ผมคือผมเจอตัวนี้เกลื่อนเซิร์ฟมากๆผมแล้วก็ตัวนี้บอกเลยว่าเคาะป้อมได้หนักหน่วงแล้วก็แรงมากๆผมตะกี้ผมไม่เห็นเขามีตัวกันบินแต่พอมาสู้ดันมีตัวกันบินเฉยเลยผมก็แอบเสียดายเหมือนกันแต่ว่าไม่เป็นไรแหละเกมนี้เราน่าจะสู้ได้ไม่ยากผมเพราะว่าการบินของเขาเป็นตัวธาตุไฟผมแล้วก็ตัวของเราเป็นตัวธาตุน้ำด้วยน่าจะหวานเจี๊ยบเลยแหละเกมนี้เคาะไปแล้วผมอาจจะเคาะเบาไปนิดนึงแต่ว่า ถ้าเราเน้นจำนวนตัวเข้าสู้มันน่าจะไหวผมนี่ปล่อยตัวไปแล้วเขาใช้ไอเทมมาแล้วผมแต่ว่าแก๊งเลียวนาดด่วนของเรากำลังจะบินไปเคาะบ้านแล้วผมตอนนี้มาเป็นกองทัพเลยขอใช้ไอเทมแช่แข็งละกันผมนี่ข้อดีของการมีตัวบินที่ใช้แร่น้อยแบบนี้คือเราจะปล่อยตัวได้แบบไม่มีสะดุดเลยผมแถมยังไม่พอถ้าเจอ combo พวกแบบเพิ่มแร่ 1,000 หน่วยตัวนี้ก็จะใช้แร่ไม่ค่อยเยอะผมบอกเลยว่าเป็นตัวที่แบบเจอทีมไหนเคาะได้แบบสบายเลยผมแต่ถ้าให้ผมแนะนำจริงๆก็จะเป็นตัวบินที่เป็นตัวโคนี่มากกว่าเพราะว่าตัวนั้นเคาะประมาณ 5-6 ทีป้อมก็บึ้มแล้วผมแต่ตัวนี้อาจจะเคาะนานกว่านั้นก็ประมาณ 8-9 ทีเลยผมก็นานเหมือนกันแหละสำหรับตัวนี้แต่มันก็ใช้แก้ขัดได้อยู่ผมรอถ้าเป็นเดือนคริสต์มาสมาแล้วผมเปิดได้ตัวบินตัวนั้นเดี๋ยวเรามารีวิวกันอีกทีแล้วกันผมน่าจะปั้น max แล้วก็ปั้นเป็นร่าง9ดาว max เลยผมเรามาเจอทีมนี้ผมเจอทีมประมาณกันด้วยผมแล้วก็ใช้ตัวของเลี้ยวหนัดด่วนรถไฟด้วยผมมาเจอกันแล้วกันว่าตัวบินฝั่งตรงข้ามกับตัวบินผมใครจะตีแรงกว่ากันแล้วก็ใครจะจบป้อมได้เร็วกว่ากันผมมาดูกันที่เกมนี้แล้วกันว่าเราจะสู้ได้ไหมใช้เป็นเลี้ยวหนัดด่วนแบบนี้ผมแล้วก็ใส่เกียร์ cooldown เร็วๆแบบนี้บอกเลยว่าเจอทีนึงแบบผมว่ามีลองแน่นอนผมถ้าใครที่มาตีผมช่วงนี้ผมใส่ตัวกันบินแบบนี้ด้วยผมแล้วก็ทีมของผมก็ถือว่า มีตัว meta เยอะผมก็น่าจะแบกตัวบินได้แบบสบายเลยผมเกมนี้ เราสู้ได้ไหมเลี้ยวหนัดด่วนรถไฟของเขากับเลี้ยวหนัดด่วนรถไฟของเราตอนนี้คือ สูสีกันมากๆผมสำหรับทีมภาคพื้นแต่ว่าผมน่าจะโดนแล้วแหละจังหวะนี้ แต่ผมขอใช้ไอเทมสวนหน่อยละกันผมถ้าผมไม่ใช้ไอเทมสวนน่าจะยากแหละขอใช้ไอเทมพายุผมตอนนี้คือทีมฝั่งตรงข้ามคือตัว damage ของเขาเยอะจริงๆผมแล้วก็มีตัวป่วนเยอะด้วยทำให้การเล่นในเกมนี้ของผมอาจจะสู้ได้ยากผมแต่ว่าถ้าเราเล่นทางหยุด5วิผมว่าน่าจะไหวผมสำหรับเกมนี้เรายื้อมาได้ถึงประมาณนึงแล้วผมแล้วก็เลี้ยวหนาดของเราคือมาเป็นขโยงเลยผมฝ่ายตรงข้ามก็มาเยอะเหมือนกันแต่ทีมของเราน่าจะถึงก่อนผมสำหรับเลี้ยวหนาดด่วนรถไฟ นี่ถึงแล้วผมแล้วก็เคาะไปแล้วลดทีละนิดก็จริงผมแต่ว่าถ้ามันมาเยอะแบบนี้ผมการที่เราตีลดทีละนิดแบบนี้อาจจะไหลเป็นน้ำก็ได้ผมอะเกมนี้ไหลเป็นน้ำไหมหรือว่าทีมของเราจะเสียก่อนหนีเรียบร้อยแล้วผมเกมนี้ถือว่าแบบลุ้นเหมือนกันผมอะว่าทีมฝั่งตรงข้ามกับทีมเราผมใครจะจบป้อมได้ก่อนกันแต่สุดท้ายก็เป็นผมผมนี่เรียบร้อยถือว่าการนำเอาตัวของเลี้ยวหนาดด่วนรถไฟกลับมาเล่นในรอบหลายปีผมว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเหมือนกันเลยนะผมและก็เป็นตัวบินที่แจกฟรีด้วยนะผมใครที่อยากได้ตัวบินตัวนี้นะผมอย่าลืมไปเปิดหากันได้ในเดือนหน้าเพราะว่าเดือนหน้าครบรอบ 10.5 ปีตัวนี้มีแจกแน่นอนแถมยังไม่พอมีกล่องการันตีตัวธาตุไม้ธาตุน้ำธาตุไฟอีกบอกเลยว่าสามารถไปหาตัวบินได้ค่อนข้างที่เยอะไม่ว่าจะเป็นตัวอลิสบินตัวไอโบบินหรือว่าจะเป็นตัวเลี้ยวหนาดด่วนรถไฟตัวนี้ก็ตามผมบอกเลยว่าหาได้ง่ายมากๆใครที่มองหาตัวแบบเฮือกสุดท้ายก็มีเหมือนกันผมอย่างเช่นอาบลาวฉลามพวกนี้ผมมีในตู้แน่นอนผมแล้วก็น่าจะมีแบบให้เปิดกันเยอะมากๆผมอะถ้าอิงจากปีก่อนปีก่อนคือเปิดกันจนแบบเฟ้อเลยนะผมเอาจริงๆคือผมเปิดจนผมเอาไปย่อยได้คิดตั้นเป็นแสนเลยนะผมอะสำหรับคิดตั้นช่องสีม่วงนะผมอะก็อย่าลืมไปเล่นกิจกรรมแล้วกันเดือนหน้ามีเยอะมากๆผมแล้วก็ไลฟ์ทางการก็น่าจะมาเร็วๆนี้ผมสำหรับใครที่อยากรู้ข้อมูลก็อย่าลืมไปดูกันได้ที่ไลฟ์ทางการเกม LINE Rangers ได้เลยนะผมอะช่วงนี้คือแบบของอัปเดตน่าจะมีเยอะนะผมถ้าอัปเดตในครบรอบของ 10.5 ปีผมว่าน่าจะมีแจกเยอะมากๆนะผมอะเรามาลุยกันต่อดีกว่าเรามาเจอทีมนี้นะผมเขาไม่มีตัวกันบินด้วยนะผมอ่ะรู้สึกว่าเขาอยากจะทดสอบระบบตัวบินของผมหรือเปล่านะผมมาลุ้นกันเลยว่าเกมนี้ของเราจะสู้ทีมฝั่งตรงข้ามได้ไหม ไม่มีตัวกันบินแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบเลยนะผมบอกเลยว่าเลี้ยวหนัดด่วนรถไฟของผมเคาะบ้านไหลเป็นน้ำแน่นอนผมถึงแม้ว่าจะตอดไปทีละนิดแต่ถ้ามาเป็นกองทัพแบบนี้บอกเลยว่าสู้ได้แบบ easy แน่นอนผมสำหรับเกมนี้อ่ะก็ปล่อยตัว combo ความสามารถไปหน่อยละกันถ้าไม่ปล่อยผมว่าน่าจะสู้ยากแหละเกมนี้อ่ะปล่อยไปแล้วผมเลี้ยวหนาดด่วนเคาะหน่อยเคาะหน่อยตอนนี้เคาะได้หรือเปล่าอ่ะปล่อยไปแล้วผมตอนนี้อ่ะมาเป็นกองทัพแล้วเลี้ยวหนาดเขาใช้ item ไปแล้วผมขอใช้ item น้ำแข็งละกันเพราะว่าถ้าไม่ใช้เดี๋ยวเราแบบมีโอกาสที่จะเสียเปรียบผมอ่ะนี่ไหลเป็นน้ำแล้วผมสำหรับเลือดป้อมฝั่งตรงข้ามเรียบร้อยไหมเรียบร้อยโอ้โหเรียบร้อยแล้วผมสำหรับทีมนี้ผมอ่ะก็ถือว่าง่ายมากๆผมหลังจากที่ผมนำตัวบินมาเล่นในรอบหลายปีผมรู้สึกว่าการเล่นในเกมเล่นเองของผมเล่นได้ง่ายมากๆแต่ไม่รู้ว่าเกมตั้งรับของผมจะสู้ได้หรือเปล่าผมเพราะว่าผมก็ลองเอาไปทดสอบในเกมตั้งรับเหมือนกันแต่ตอนนี้ไม่มีใครตีเลยผมอ่ะ น่าจะเป็นเพราะทีมโดยรวมของเราด้วยนะผมถ้าทีมโดยรวมของเรามีตัวเก่งๆผมว่าน่าจะมีโอกาสที่หลายคนไม่น่าจะตีนะผมเพราะว่าถ้าเราสู้ตัวบินของเขาไม่ได้นะผมอ่ะแล้วก็ตัวภาคพื้นของเขาไม่ได้บอกเลยว่าจบเกมแน่นอนนะผมแล้วก็แพ้แน่นอนนะผมอ่ะก็มีวิธีในการคัดทีมด้วยนะผมสำหรับการตีแบบทีมที่มีตัวบินโอ้โหเอาอีกแล้ว จับคู่ซ่อนเลนมาอีกแล้วผมแบบนี้มาทีไรผมกดทุกทีเลยนะผมไม่มีคำว่าลีหนีนะผมสำหรับทีมผมมาดูกันว่าเกมนี้ลีโอนาร์ดของเราจะได้เฉิดฉายหรือเปล่าผมมาก็ขอปล่อยประมาณ 2-3 ตัวแล้วกันสำหรับเกมนี้แล้วก็ค่อยไปสลับเป็นทีมแบบนี้โอ้โหเรียบร้อยเขาใช้ไอเทมพายุมาก่อนแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบเลยนะผมอ่ะเกมนี้ขอปล่อยตัวไปก่อนแล้วกันแล้วก็ใช้พายุจังหวะนี้เลยนะผมว่าเกมนี้ไม่น่าจะสู้ยากนะผมอ่ะ น่าจะสู้ได้แบบง่ายๆเลยแหละแล้วก็ใช้ไอเทมน้ำแข็งไปด้วยนะผมเกมนี้ทีมของเราโอ้โหหายหมดเลยนะผม damage เขาถือว่าแรงมากๆแต่ว่าเราไม่ได้เอาตัวแบบภาคพื้นไปสู้เขานะผมเราเอาตัวบินมากกว่านะผมนี่ตัวบินของเราคือปล่อยออกมาแล้วเคาะไปเลยไหมจะเรียบร้อยไหมหรือว่าเราจะโดนก่อนเราจะโดนยัดเยียดความพ่ายแพ้หรือเปล่าเรียบร้อยนะผมเกมนี้อ่ะป้อมฝั่งตรงข้ามบึ้มก่อนนะผมถ้าป้อมเขาไม่แตกก่อนผมว่าน่าจะโดนนะผมอ่ะเกมนี้อ่ะก็สู้ได้ไม่ยากเลยนะผมเกมนี้ได้มาอีก70แต้มผมถือว่าเยอะมากๆแล้วก็ผมมีแต้มอยู่ประมาณ 3,100 อีกนิดเดียวก็จะขึ้นลีก Master 2แล้วนะผมอ่ะมาสู้กันอีกสักเกมละกันเกมนี้เป็นเกมตัดสินนะผมอ่ะโอ้โหทีมของเขาตอนนี้คือ ทีมของเขาตึงมากๆผมเกมนี้ เขามีไมกี้2ตัวด้วยนะผมแต่ว่าอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วนะผมเรามาถึงขนาดนี้แล้วนะผมเราจะเอาตัวบินตัวใหม่ไปเคาะไมกี้กันนะผมเพราะว่าผมเปิดไม่ได้นั่นเองในเดือนนี้แอบช้ำใจเหมือนกันนะผมที่ผมเปิดไม่ได้ไมกี้ในเดือนนี้ถ้าผมเปิดได้น่าจะปั้นแม็กอยู่นะผมแต่ว่า ดันเปิดไม่ได้นะผมก็เลยต้องเอาเลี้ยวหนัดด่วนรถไฟมาย้อมใจแล้วก็เอามาเคาะป้อมฝั่งตรงข้ามนะผมอ่ะเดี๋ยวผมขอกด auto คูณ2เลยละกันเพราะว่าเกมนี้น่าจะสู้ได้ไม่ยากนะผมอ่ะเราจะเน้นเป็นตัวบินเป็นหลักแล้วก็เน้นเป็นตัว combo ความสามารถด้วยนะผมอ่ะก็จะเน้นปล่อยประมาณนี้มาดูกันว่าเลือดป้อมฝั่งตรงข้ามจะไหลเป็นน้ำหรือเปล่าผมขอใช้เทมน้ำแข็งละกันถ้าไม่ใช้น่าจะยากนะผมเกมนี้อ่ะตอนนี้ปล่อยไปแล้วเลี้ยวหนัดด่วนรถไฟเคาะไปเคาะไปโอ้โห ภาคพื้นก็ตึงมือนะผมภาคอากาศก็ตึงมือเหมือนกันตอนนี้คือเราปล่อยออกมาได้1กองทัพแล้วนะผมแล้วก็เคาะโอ้โหเคาะถือว่าแรงมากๆนะผมสำหรับเกมนี้เรียบร้อยเกมนี้ก็ถือว่าหวานเจี๊ยบอีกเกมหนึ่งเลยนะผมอ่ะสำหรับใครที่อยากจะเล่นทางตัวบินนะผมแนะนำเลยถ้าทีมภาคพื้นไม่ดีผมแนะนำเป็นตัว combo ความสามารถที่เป็นเฮือกสุดท้ายนะผมหรือว่าความสามารถ hyper ที่เป็นเฮือกสุดท้ายหรือไม่ก็ความสามารถ9ดาวที่เป็นเฮือกสุดท้ายก็ได้นะผมแต่ถ้าผมแนะนำจริงๆก็แนะนำเป็นความสามารถ hyper ดีกว่าเพราะว่าความสามารถร่าง hyper นะผมมันจะติด7วิส่วนความสามารถร่าง9ดาวมันจะติดอยู่ที่5วินะผมก็เลยแนะนำเป็นความสามารถร่าง hyper จะดีกว่านะผมอ่ะก็ประมาณนี้ละกันสำหรับคลิปตัวเกลียนตะลุยโหมด PVP ละกันนะผมถือว่านำเรนเจอร์ตัวเก่ากลับมาเล่นละกันนะผมเพราะว่าคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมมองว่าเป็นตัวที่ยังเก่งอยู่นะผมแล้วก็หลายคนอาจจะมองข้ามไปแล้วก็ได้นะผมอ่ะเพราะว่าด้วยการมาของอลิสเชสเตอร์ที่มีความสามารถในการต่อต้านน้ำแข็งนะผมแล้วก็ตัวบินที่เป็นแสงมืดอย่างตัวของโคนี่คริสต์มาสบินนะผมที่ตีป้อมได้หนักหน่วงมากๆนะผมอ่ะก็เลยทำให้การใช้งานตัวนี้มันถดถอยลงไปแต่ว่าคลิปนี้ของผมนะผมก็ได้นำตัวของเลียวนาร์ดด่วนรถไฟกลับมาปัดฝุ่นแล้วก็เล่นใหม่อีกครั้งนะผมบอกเลยว่าเป็นตัวที่ยังเกรียนอยู่นะผมถึงแม้ว่าจะตีป้อมเบาก็ตามแต่ว่าตัวนี้ถ้าเน้นจำนวนตัวเข้าสู้ยังไงก็สู้ได้นะผมอ่ะก็สำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers ในระบบ iOS นะผมก็ขอแนะนำเป็น ร้านเจน้ำการค้า Top Up Center เลยนะผมร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดมานานกว่า 6 ปี ทางร้านรับเติมในระบบ iOS ผมสำหรับใครที่เป็นสาย iOS อยากจะเติมแพ็กเกจในเกม LINE Rangers ก็ไปจัดกันได้ที่ร้านเจน้ำการค้า Top Up Center ได้เลย ลิงก์ตัวจริงเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ให้ใต้ description แล้วก็ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันสำหรับใครที่อยากให้ผมทำคลิปอะไร หรือว่าอยากให้ผมนำเรนเจอร์ตัวไหนกลับมาเล่นในทีมอีกครั้ง หรืออยากจะให้ผมเอาเรนเจอร์ตัวไหนไปตะลุยในโหมด PVP อีก ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาได้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะผมอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกัน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ